อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ มาตัดครึ่งก่อนนะ อันนี้จะใช้เป็นแบบวงกลมหรือว่าจะใช้เป็นแบบสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกแล้วก็ถนัดนะคะ โอก็จะตัดเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วก็จุ่มไปในน้ำอุ่นนะคะ หรือว่าเป็นน้ำร้อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาตักแหนมที่เราหมักเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาห่อกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะห่อเป็นรูปแบบว่ากลมๆตามนี้เลยนะคะ ไม่ไม่ยากอะไร ตอนการเตรียมเนื้อหมักนะคะสำหรับทำไส้กรอกนะคะ วันนี้โอจะใช้เป็นเนื้อนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยครอบครัวโอก็ไม่ค่อยชอบทานหมูนะคะ อืม เราก็จะมีข้าวนะคะ มีกระเทียมเนาะ ตำใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็มีผงรสดีนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย มึงบ้านไหนขาดนะ ความอร่อยไม่มีอย่างแน่นอนจ้ะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้ที่โอบอกนะคะ เป็นกระเทียมกับ อ่า พริกไทยนะคะ ใส่ลงไปแล้วนี่ก็จะเป็นผงวิเศษ ผงรสดีที่มีทุกบ้านเนาะ โอเค อันนี้ก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ โอจะชอบทานแบบรสชาติออกเค็มนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวสวยนะคะ ข้าวสุกลงไป แต่ถ้าเกิดคุณมีข้าวเหนียว ก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลุกเคล้านะคะ ร่วมกันนะคะ คลุกเคล้าแบบนี้เนาะ แล้วโอก็จะ มาริเนตไว้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันเนาะ เราก็ลองมาชิมดูค่ะว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวหรือเปล่า ถ้าเกิดมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ คนไหนชอบเปรี้ยวก็ไว้นานนิดนึงเนาะ แต่โอชอบแบบว่าไม่เปรี้ยวเยอะมากนะคะ เพราะว่าทำให้พ่อแม่สามีทานด้วยนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมแบบง่ายๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน บ๊ายบาย